ครับ ก็นี่ก็คืออาการของ sounder ของยี่ห้อ LOWRANCE นะครับ ก็คือแจ้งหยุดนะครับ ไม่สแกนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครติดปัญหาก็เดี๋ยวจะ มีวิธีแก้นะครับเดี๋ยวก็จะมาดูวิธีแก้ว่าแก้ปัญหายังไง ครับเนี่ยก็ขึ้นหน้าจอมันไม่ยอมสแกนไอตัว sounder ตัวโซน่าตัว หัวมันก็ได้จุ่มลงไปในน้ำ แต่ตอนนี้ก็จะแก้ เอาลองกดดูครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะฮะ ขึ้นลงมานะฮะ แล้วก็เลือกตรงหยุดนะครับ แล้วก็ปิด กดอีกทีนึงแล้วก็ปิดออกเลย ปิดออก หายแล้วนะฮะ
นี่คือทำงานแล้วใช่ไหม
ก็ประมาณนี้นะฮะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือให้กดตรง นี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรง
กดเลย
เนี่ยเลื่อนลงมาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาตรงนี้สัญลักษณ์นะครับ เนี่ยแล้วก็ให้กด เนี่ยมันจะขึ้นส้มๆนี่ก็เปิดนี่ปิดมันแล้วก็ปิด แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ขึ้นสีฟ้าเต็มจอนะฮะแล้วก็ หยุดแค่นี้ครับ โอเคครับเผื่อเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับ ตัวสแกนนะฮะโซน่าไม่ทำงานขึ้นฟ้องหยุดนะฮะ สวัสดีครับ